ใครเรียกลงมาอ๋อพี่เอ็มเรียกลงมาแล้วน้องโบเอ้ย
วันนี้กินข้าวป่านะครับ มีกุ้งย่าง
ตึกมาได้กุ้ง
ตึกกุ้งที่บ่อนี่นะครับ หมึกก็ตึกที่บ่อนะครับ ในบ่อ
นี่มันข้างไว้บ่นี่ นี่มันข้างกับข้างไว้สูงข้าง
ตั้งไม่ใช่จะตั้งลูก พักเขาบอก
กุ้งตัวน้อยจัง
ในครัวโขกน้ำพริกซีฟู้ดนะครับตอนนี้ โอ้มีไข่ด้วยครับ หมึกมีไข่ด้วยอร่อยเลย ครับอยู่กลางทุ่งนานะครับแบบบ้านๆครับ
ดอกไม้ใหญ่ไหม
มี ทุ่งนาทุ่งข้าวรวงข้าวนะครับ มีบ่อปลาสองบ่อนะครับ
แล้วนะ
บอกด้วยว่าหมึกจับมาจากบ่อ
มีต้นมะนาวมีต้นพริกนะครับ พาดูรอบๆกันเลย มีผักสวนครัว มีพริกมีมะเขือนะครับ ต้นมะม่วง ครับพริกสดๆจากสวนเลยครับ มะม่วงด้วยนะครับ มีมะเขือเทศด้วย มีต้นมะขามสองต้น ต้นกะเพรา มีต้น สะเดา มีข่า มีต้นมะพร้าว ครับ มี แทนมานะครับ